สวัสดีค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อู่ต่อเรือบริษัท MariArt ประเทศไทยจำกัด จะขอนำเสนอผลงานที่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราค่ะ นั่นก็คือเรือกำจัดวัชพืชค่ะ ทางอู่ต่อเรือ MariArt ได้เริ่มออกแบบและผลิตรวมถึงพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อีกทั้งเรายังมีการจดสิทธิบัตรกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งในบ้านเรานะคะ เราจะเห็นรูปแบบการกำจัดผักตบชวาที่แตกต่างกันออกไป โดยเรือลำนี้นะคะ ทางอู่ต่อเรือ MariArt มีความตั้งใจว่าเราจะออกแบบเรือที่สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ ด้วยความที่พวกเราอาศัยอยู่ริมแม่น้ำลำคลองทำให้เราเข้าใจถึงปัญหาและสาเหตุของผักตบชวาเป็นอย่างดี โดยผักตบชวาเป็นพืชที่แพร่และขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้แสงไม่สามารถส่องลงน้ำรวมถึงออกซิเจนไม่สามารถเปลี่ยนถ่ายกับแม่น้ำลำคลองได้ เกิดเป็นปัญหาน้ำเน่าเสีย การรวมตัวของผักตบชวาทำให้เกิดปัญหาในการระบายน้ำและก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในเวลาต่อมาค่ะ เรือกำจัดวัชพืชของเรานะคะ ผลิตจากวัสดุไฟเบอร์กลาสค่ะ ซึ่งเป็นไฟเบอร์กลาสชนิดสำหรับทำเรือโดยเฉพาะ มีขนาดความยาว ห้าเมตรสามสิบ และมีความกว้าง สองเมตรสามสิบ จะสังเกตเห็นได้ว่าเรือกำจัดวัชพืชของเรามีขนาดเล็ก สามารถเคลื่อนย้ายตัวเรือกำจัดวัชพืชของเราได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยเราสามารถเลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลตั้งแต่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ทางนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการปฏิบัติการและภารกิจที่เลือกใช้ค่ะ โดยการเลือกใช้เครื่องยนต์เพียงหนึ่งเครื่อง จะช่วยให้เราประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ค่ะ เราเลือกใช้ระบบไฮดรอลิกในการควบคุมใบจักรบริเวณท้ายเรือ และใบมีดหรือใบตัดบริเวณหัวเรือค่ะ ในส่วนของคอนโซลผู้ควบคุมเรือ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าระบบควบคุมทุกอย่างถูกติดตั้งบริเวณคอนโซล ทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถปฏิบัติงานได้เพียงผู้เดียวค่ะ เรือกำจัดวัชพืชของเราสามารถเลือกรูปแบบการทำงานได้สองรูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบที่หนึ่งคือการตัดฟันย่อยค่ะ เราสามารถเลือกความเร็วของใบตัด ให้สามารถตัดเตียนวัชพืชบนผิวน้ำ เราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว โดยเราสามารถใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงในการตัดวัชพืชขนาดหนึ่งไร่ค่ะ และการทำงานรูปแบบที่สองคือการตัดแบ่งวัชพืชเป็นแปลง โดยเราสามารถตัดวัชพืชให้ขาดออกจากกัน และใช้ใบมีดหรือใบตัดนั้นนะคะ เข็นตัววัชพืชไปสู่ริมน้ำเพื่อให้รถแบ็คโฮตักขึ้นไป วิธีนี้จะมีข้อดีที่เราสามารถนำผักตบชวาเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ต่อได้ค่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแม่น้ำลำคลองขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก ทำให้มีข้อจำกัดเรื่องการนำเรือลงสู่แม่น้ำ เรือกำจัดวัชพืชของเราขนาด ห้าเมตรสามสิบ นี้ สามารถขนย้ายโดยใช้รถเฮียบได้ นอกจากนั้นเรายังสามารถนำเรือลงน้ำโดยการใช้เฮียบอุ้มลงจากสะพาน ริมถนน หรือใช้ทางสโลปแบบปกติก็ได้ค่ะ นอกจากนั้นเรือกำจัดวัชพืชของเรายังมีความสูงจากระดับน้ำเพียง หนึ่งเมตรยี่สิบ ทำให้สามารถลอดใต้ท้องสะพานที่มีความเตี้ยได้ค่ะ ในส่วนของการบำรุงรักษาจะเห็นได้ว่าเรือของเราเป็นรูปแบบของดาดฟ้าปิด ดังนั้นเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว สามารถใช้น้ำฉีดล้างบริเวณตัวเรือ โดยไม่ต้องมีความกังวลเรื่องน้ำที่จะลงไปสู่ห้องเครื่องหรือบริเวณท้องเรือค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อู่ต่อเรือมาริอาร์ตได้ผลิตและจำหน่ายเรือกำจัดวัชพืชนี้ รวมถึงได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องเสมอมา เราอยากจะขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน และอยากจะขอให้ทุกๆท่านร่วมกันสนับสนุนผลงานที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทยเพื่อคนไทย ขอบพระคุณค่ะ